สวัสดีครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ว่างตอนเย็นนะครับ เนื่องจากเป็นหน้าร้อนนะครับพระอาทิตย์ตกก็ประมาณ2 ทุ่ม ตอนเย็นๆช่วง 5-6 โมงก็แดดจัดครับ ออกมาขับรถเล่นได้สว่างอยู่นะครับ ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่อง การใช้คลัตช์เอ้ย เกิดอะไรขึ้น รถดับเพลิง เกิดอะไร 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 ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่างมันเถอะไม่เกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับการใช้คลัตช์ในการเข้าโค้งนะครับ ก็มีหลายคน นะครับ ยังเข้าใจผิด ว่าการ coasting หรือการกำคลัตช์หมดเลยเนี่ย เอา เครื่องยนต์ออกจาก เกียร์แล้วเข้าโค้งเนี่ย เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่ทำให้เข้าโค้งนิ่มนวลนะครับ แง่ดิมันไม่มี engine brake อ่ะมันก็ไหล ไหลลื่นๆเลยอ่ะนะครับ ขี้เกียจจะพูดมากแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมไม่อยากให้เอาไปรวมกับการใช้ trail clutch นะครับ หรือการค่อยๆซับ engine brake ด้วยคลัตช์ในการเข้าโค้งนะครับ ทำไมเราถึงใช้ trail clutch อย่างเช่นเราจะเข้าโค้งเนี่ย อันนี้ผมใช้คลัตช์นะใช้คลัตช์ใช้คลัตช์ เราค่อยๆปล่อย แล้วรถก็อยู่ในเกียร์ แล้วก็เปิดคันเร่งออกโค้งไปเลย ก็คือบางครั้งเนี่ยเราถอนเกียร์ลงมาจน เกือบจะสุดแล้วเหลือเกียร์1เกียร์2เนี่ย บางทีเนี่ยเรามาไว engine brake มันเยอะเกินไป engine brake เยอะเกินไปเป็นไง มันก็จะดึงล้อหลังให้หมุนช้ากว่าล้อหน้า ล้อหลังหมุนช้ากว่าล้อหน้าเกิดอะไรขึ้น รถดิ้นนะครับ ล้อหลังสไลด์นะครับ ถ้าเกิดไม่มี traction control นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามี traction control หรือมีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้าเอ่ย ต้องค่อยๆไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นเราไม่ทราบ ค่อยๆไป Engine brake มันหนักเกินไปเนี่ยเราทำยังไง เราก็ใช้คลัตช์นะครับ ซับไม่ให้มันหนักเกินไป แต่เครื่องยนต์ยังอยู่ในเกียร์อยู่นึกออกปะเหมือนเราเหนี่ยวไว้นิดนึงอ่ะเหนี่ยวคลัตช์ไว้นิดนึงเราไม่ตัดออกเครื่องยนต์ออกจากเกียร์โดยสิ้นเชิงนะครับ เราตัดออกนิดหน่อยนะครับ เพื่อซับไม่ให้ แรง Engine Brake มันเยอะเกินไปนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เกี่ยวเนื่องมาจากคำถามที่น้องๆถามมาว่า พี่ครับเราไม่ใช้ Rev matching ได้ไหมเพราะว่ามันเสียงดังนะครับ มีทางเลือกอื่นหรือเปล่านะครับ ก็มีครับก็คือ การใช้ trail clutch ก็คือการเหนี่ยวไว้นิดนึงเนี่ยไม่ให้ engine brake มันหนักเกินไป ซึ่ง trail clutch เนี่ยจริงๆแล้วมันดีตรงไหน เวลาเราใช้รถในเมือง มันดีที่ว่ามันนุ่มนวลเราไม่ต้องเบิ้ลเครื่องนะครับ เราไม่ต้อง blip นะครับ ไม่ต้องแบบให้รอบมันสูงขึ้นมาเพื่อที่จะตบเกียร์ลงนะครับ เราค่อยๆปล่อยคลัตช์เอานะครับ ซึ่งหนึ่งคือมันเงียบกว่าสองคือมันนิ่มนวลกว่านะครับสามคือมันไม่จำเป็นจะต้องแบบกะจังหวะให้ตรงเป๊ะๆทำด้วยความรวดเร็ว เราทำด้วยความนุ่มนวลนะครับ ช้าๆก็ได้นะครับ ค่อยๆปล่อยเหนี่ยวไว้แล้วค่อยๆปล่อย ซึ่งมันจะตรงข้ามกับ trail brake trail brake เราจะเหนี่ยวไว้แล้วค่อยๆปล่อย แต่ trail clutch คือเราเหนี่ยวเข้ามานะครับคาไว้นิดนึงแล้วค่อยๆปล่อย นึกออกปะมันจะตรงข้ามกับ trail brake ตรงที่ว่า ตอนที่เราเหนี่ยวไว้เนี่ย trail brake คือแรงดึงมันจะเยอะใช่ไหมเยอะแล้วค่อยๆคลายก็คือ ค่อยๆคลายก็คือแรงเหนี่ยวก็จะน้อยลงไป แรงหน่วงของเบรกก็จะน้อยลงไปกับการ trail clutch คือเราหน่วงไว้เนี่ย แรงหน่วงจะน้อย ยิ่งเราปล่อยนิ้วออกไปมากเท่าไหร่เนี่ยแรง engine brake ที่หน่วงรถเรามันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันดีตรงไหนรู้ป่ะดีตรงที่ว่าเวลาเราหน่วงไว้เนี่ยหน่วงปุ๊บเราจะออกโค้งเนี่ยเราต้องการรอบเยอะต้องการเกียร์ต่ำรอบเยอะแรง torque เยอะๆในการออกโค้งใช่ไหมเราก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยแรงหน่วงเยอะขึ้น เราก็เปิดคันเร่งออกไปเลยนะครับมันก็จะมีแรงออกโค้งเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้ตรงนี้เป็นหมอก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ ในการขึ้นเขายังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ขึ้นเขาส่วนมากเราจะ เหมือนกับว่าใช้แรงรถเนี่ยดันรถขึ้นไปบนเขามากกว่านึกออกปะแต่ถ้าเกิดลงเขาอะ ลงเขามันต้องใช้ trail clutch ด้วยนิดนึงเพราะว่าบางทีการลงเขาเนี่ยเราดึงเกียร์ต่ำลงมาใช่ไหมบางทีมันหน่วงเกินไป เราไม่อยากให้มันหน่วงมากก็ทำไงเราก็เหนี่ยวคลัตช์ไว้นิดนึง นึกออกปะ เพื่อให้รถมันไหลลงเขาได้สะดวกมากขึ้นโดยที่ ไม่ดึงด้วย engine brake มากเกินไป get ปะ เนาะอย่างเช่นโค้งขวาข้างหน้าเนี่ยผมจะลองใช้ trail clutch นะ ถอนเกียร์ปุ๊บ trail clutch ปุ๊บ เห็นไหมว่ารถมันจะไหลเข้าโค้งไว engine brake น้อย แต่พอเราปล่อยคลัตช์หมดเนี่ยเราเปิดคันเร่งออกเนี่ยรถมันอยู่ที่เกียร์ที่เหมาะสมในการจะออกโค้งพอดีทำให้รถมีการ ออกโค้งที่ดีขึ้น มีแรงออกโค้งที่ เหมาะสมเอางี้ดีกว่าเนาะ เช่นเดียวกันสมมุติว่าเราจะเข้าโค้งเนี่ย เรามาทางตรงปุ๊บใช่ไหมเราลดเกียร์ปุ๊บค่อยๆปล่อยเกียร์ค่อยๆค่อยๆปล่อยคลัตช์เนี่ย มันจะนิ่มนวลกว่าการใช้ rev matching แล้วมันจะ ไม่ต้องใช้สมาธิในการ blip บีบคลัตช์ แล้วก็ถอนเกียร์อะไรพวกนี้มันจะวุ่นวายเกินไป เราแค่แบบถอนเกียร์ตามปกติเลยนะครับ แต่เรามาโฟกัสที่คลัตช์นะครับ ว่าเราจะเล่นน้ำหนัก นิ้วเพื่อเอา engine brake แค่ไหน มากกว่า ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ย พวก Supermoto นะครับ ใช้กันเยอะนะครับ เพราะว่าอะไร supermoto เนี่ยมันใช้ล้อหลังสไลด์ในการเข้าโค้งนึกออกปะโดยเฉพาะพวกไอ้ flat track อะ flat tracker อะ พวกวิบากสายฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย จะใช้ trail clutch มากนะครับ บนถนนก็ใช้ได้ แล้วก็ใช้ ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ coasting นะ ผมย้ำตรงนี้ว่ามันไม่ใช่ coasting นะครับ Coasting ก็คือการกำคลัตช์จนหมดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยตัดออกจาก engine brake โดยสิ้นเชิงนะครับ Trail clutch ก็คือการใช้คลัตช์ ช่วยให้การหน่วงของ engine brake เนี่ยมันน้อยลงนะครับ นี่พวกคุณว่าผมจะยูเทิร์นตรงนี้ได้ไหม แฮนด์จับโช้คนะ แล้วผมจะใช้ trail clutch ด้วย มีรถมามีรถมาเรารถไปก่อน ก็คือเราอยู่เกียร์หนึ่งเนี่ย มันหน่วงเกินไปนึกออกปะ มันหน่วงเกินไปรถมันแบบ ยึกยึกยักยักเหมือนจะดับนึกออกปะเราก็ trail clutch ไว้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็หักเลยวุบ counter steer หักปุ๊บ แล้วก็ปล่อยครับแล้วก็ไปต่อ อันนี้ผมใช้ trail clutch ในการยูเทิร์นก็คือคาไว้นิดนึงนะครับ ไม่ให้เครื่องยนต์ มันห้อยเกินไป เราตัดเครื่องยนต์ออกจากการทำงานนิดนึง ไม่ให้มันห้อยเกินไป แล้วเราก็ยูเทิร์น เราไม่ได้กำหมดนึกออกปะไม่ได้กำหมด เราเหนี่ยวไว้นิดนึง แล้วก็ยูเทิร์น อันนี้ใช้สำหรับการควบคุมรถนะครับ ในความเร็วต่ำได้ค่อนข้างมีประโยชน์ก็คือว่าเราเหนี่ยวไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าเครื่องยนต์จะไม่ทำงานหนักเกินไป โดยที่ไม่มีแรงส่งแล้วมันก็จะดับนึกออกปะ คือมันมีประโยชน์ใช้สอยหลายอย่าง เราต้องรู้จักประยุกต์ใช้นะครับ